สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้มาเที่ยวที่สวนของน้องสาวนะคะ ที่บ้านท่าโทกนะคะ สวนติดริมน้ำวังนะคะ ก็เลยมา เล่นน้ำกันที่นี่นะคะ หลานๆนะคะ หลานๆทั้งหมดเลยนะคะ มาชมกันนะคะ น้ำวังก็เยอะอยู่นะคะ เนื่องในวันสงกรานต์นะคะ ลูกๆหลานๆก็เลยมาเล่นน้ำกันนะคะ ตอนนี้กำลังเตรียมสถานที่นะคะ เขาทำแพไว้วันก่อนแล้วนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ ไม่มีแดดนะคะ อากาศเย็นสบาย เพราะช่วงนี้ฝนตกลงมาด้วยเนาะ อันนี้หลานสะใภ้นะคะ กับแม่ของหลานสะใภ้นะคะ น้ำจะหนักดู
น้ำแข็ง แกไปนี่ แกไปนี่
โอเค ไม่หนาวไม่ร้อนไม่หนาว
เฮ้ยวันนี้เป็นคุณหนู น้องต๊อก เดี๋ยวกันแล้ววะ เดี๋ยวผมหมดอ่ะ โอ้ เดี๋ยวเราที่เวียงลงสักลูก เดี๋ยวสายนี่เดี๋ยวไอ้ต้องนี่ก่อนต้องเรียงเรียงดีๆ อันนี้ต้อง วนสายอ้อมไปอ้อมมาไปใส่หั่นบ๊อบอ่ะ พูดก็สูตรพูดละ
น้องได้ ตัวได้หัวนี่ดีแล้วเนาะ
สายนาวแกก็ฮะ เออลงเออลงเติร์ดฮั่น
ไปเอาจ้องมาแบกเอามาปักหัน
หัวหักมาเปียมดอันนี้
เอาปักแลให้น้อง เดี๋ยวต้องมาเนอะ เอาลวดมาตัวด้วยน้องเนอะ เอาลวดสั้นๆมาตัว น้องไปน้องกูไปเอาจ้องมา รอบไปยัง แล้วเอาอันนี้มาตัวเนอะน้องเนอะ แล้วก็เอาลวดมาตัวลวดที่ตัดแล้วอะ ลวดที่ตัดแล้วมาตัวเนอะ ทั้งสองอัน ใช้มือ
เออเขาต้องข้ามมาฟังพี่ ข้ามเลยพี่พี่ใจพี่
แป๊บเดียวนะเป็นอย่างก็
ผมกลัวไม่อยากฮัก
เอาสายได้มาให้ย่าให้นะโอ้ดำๆมันเขาบอก
อ๋อจะปักเลย
แล้วน้องเอาเพียเขาดีกว่า
แน่ อ่านแล้วเอาปักพุ่นมาเสียบที่กำเดียวกะ
ปักอยู่ในถังยากันไป
ปักของไอ้โน่นอ่ะ
ปักขาวอยู่พุ่นเดี๋ยวก่อน
แน่
เดี๋ยวนะเขามาพอถึงก่อน
เออเอาปักกำเดียวไปได้เนาะขอสูบน้ำ
แจ้ไปเอาปักใหม่มาใหม่
ปักอยู่หลังรถนี่โน
เอามีอยู่
ได้โบ้ได้มา
พี่เมานะกูดูลงไปเลย
ตึบแล้ว
เอาข้ามมา
บูทูธหายอ๋อ
ไม่
ที่มันเข้าที่กระดาษ
ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่มารับชมจนจบคลิป คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ กดไลค์กดแชร์ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย